สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทั้งที่ไทยแล้วก็ต่างประเทศ เจอกันเหมือนเดิมนะคะ กับพี่น้องพาเฮงสำหรับแนวทางฮานอยวันเสาร์ที่ สิบสาม มีนาคมนะคะ ก่อนอื่นมาดูย้อนหลังของวันศุกร์ที่ สิบสอง นะคะ ว่าผลออกอะไรบ้าง ผลฮานอยพิเศษออก ศูนย์แปดหกสี่ศูนย์ อันนี้เขียนผิดค่ะ อันนี้ไปเอาของเมื่อวานก่อนมาลง ลืมค่ะดูผิดวันนะคะ ศูนย์แปดหกสี่ศูนย์ ศูนย์แปดหกสี่ศูนย์ พี่น้องไม่มีแปดไม่มีหกนะคะ ให้แปดห้า ให้แปดห้าไปนะคะ อันนี้เข้าเฉพาะ เข้าเฉพาะวิ่งนะคะ เข้าเฉพาะวิ่งแปด นะ วิ่งแปดนะคะ อันนี้ สี่ศูนย์ก็ไม่มีนะ นอยปกติ สี่สามเก้าเจ็ดห้า นะคะ สี่สามเก้าสามเก้ามาอีกแล้วเนาะแต่พี่น้องไม่ได้อ่าไม่ได้จับคู่ให้นะคะ เพราะว่าเห็นมันออกแล้วก็เลยนึกว่ามันจะไม่ออกอีกนะ เป็นแปดสามจับแปดสามแต่สามเก้าไม่ได้จับนะคะ นี่อยู่นี่เลยสามเก้า อ่า อยู่นี่เลยนะคะสามเก้าเก้าสาม นะ อ่าแต่ว่าเข้าวิ่งห้านะคะ อันนี้ก็เข้าวิ่งห้านะ ใครที่วิ่งนะคะ ใครที่ชอบวิ่งนะคะ สายวิ่งหรือ หรือถ้ารูดนะคะ รูดก็ได้ห้าเจ็ดเนาะ อ่าทีนี้นอย วี ไอ พี นอย วี ไอ พี ออก เก้าศูนย์สองสองศูนย์ เก้าศูนย์สองสองศูนย์ ไม่มีนะคะ พี่น้องไม่มีไม่มีศูนย์นะอ่าอันนี้ก็หลุดไปนะคะสำหรับนอย วี ไอ พี นะคะ อันนี้เข้าเฉพาะ อ่าเข้าเฉพาะวิ่งนะคะ วิ่งแปด วิ่งห้านะ อ่าจริงๆพี่น้องก็ถ้าพี่น้องไม่เปลี่ยนชุดนะคะ ตอนแรกพี่น้องทำอีกชุดหนึ่งเนี่ยจะมีสจะมีศูนย์ค่ะ จะมีศูนย์แต่พี่น้องเปลี่ยน เปลี่ยนเอาศูนย์ออกแล้วเอาหนึ่งมาใส่แทนนะคะ ตอนแรกไม่งั้นก็เข้าชุดนั้นเลยนะคะ ชุดนั้นอ่ามีมีเก้า มีสอง มีหกแล้วก็มีศูนย์ค่ะอ่าแล้วก็ เด่นแปดสามตอนแรกพี่น้องชุดทำอ่ามีแปดมีหกมีเก้ามีสอง มีศูนย์ นะคะ ทีนี้เปลี่ยนมาเป็นชุดนี้ค่ะ ไม่งั้นก็เข้าสามนอยด้วยนะคะสองศูนย์ก็มี อันนี้พี่พี่น้องผิดพลาดไปนะคะ เลือก อ่าคำนวณไปคำนวณมาก็เลยเปลี่ยนชุดค่ะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะสำหรับ ที่หลุดไปของวันศุกร์นะคะ เข้าเฉพาะวิ่งเนาะสองนอยนะทีนี้ก็ มาดูนอยวันเสาร์ที่สิบสามเลยนะคะ วันเสาร์ที่สิบสามพี่น้องจับชุด ตัวเด่นให้นะคะ หกแล้วก็เจ็ดนะ วิ่งรูดหกกับเจ็ดนะคะ ทีนี้จับคู่นะคะ หกเจ็ด หกสาม หกแปด หกเก้านะชุดเด่นนะคะชุดเด่นคู่ก็จะมีสาม เก้า แปด สี่นะจับคู่จะมีหกเจ็ด หกสาม หกแปด หกเก้า นะเจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดแปด เจ็ดเจ็ด นะคะ จับเบิ้ลเจ็ดเจ็ดให้ด้วยนะสามแปด สามเก้า สี่แปด สี่เก้า นะคะสามตัวก็จะมีหกเจ็ดเจ็ด สี่สามแปด สี่หกเจ็ด เก้าเก้าสาม สามหกเก้านะคะ เจ็ดสี่เก้านะสำหรับสามตัวนะคะหรือจะลองหมุนเองในตารางก็ได้นะสำหรับสามตัวนะคะ ทีนี้ตัวเด่นตัวเด่นนะคะที่พี่น้อง อ่ะเด่นนะคะก็จะมีหกเจ็ด นะหกเก้า นะคะ หกแปด เจ็ดเจ็ด เจ็ดสาม นะคะ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ นะ สี่เก้า สี่แปดนะคะแล้วก็สามแปด นะสำหรับตัวเด่น ก็จะมี ตามนี้นะคะหรือถ้ายังไงก็ลองเลือกที่ชอบดูได้นะว่าชอบตัวไหนนะคะทุกตัวต้องกลับด้วยนะคะไปกลับด้วยนะ สำหรับ ฮานอยวันเสาร์ที่สิบสามมีนาคมนะคะยังไงก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ ส่วนสมาชิกใหม่นะคะที่เข้ามาใหม่พี่น้องก็ยินดีต้อนรับแล้วก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะที่มาติดตามพี่น้องพาเฮงและก็สมาชิกเก่านะคะ ที่กดไลค์กดติดตามแล้วก็ ทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะขอขอบพระคุณมากๆเลยนะสมาชิกท่านไหนที่เข้ามาและยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจกันนะคะอยู่ด้วยกันก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆมีเงินมีทองใช้นะคะไม่เจ็บไม่จน สุขภาพแข็งแรงนะผิดพลาดประการใดพี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ